คุณรู้ไหมนี่คือโรงภาพยนตร์ในรูปแบบ SCREEN X แห่งแรกในไทยและแห่งเดียวในอาเซียน และภาพยนตร์ที่เข้าใหม่ล่าสุดอย่าง Thor Love and Thunder ก็รองรับเข้าฉายในระบบนี้ด้วย ใครอยากดูหนังพร้อมประสบการณ์ 270 องศา ก็ต้องมาที่ Quartier Cineart ชั้น 4 M Quartier พอไหนๆก็มาดูภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟล่าสุดของ MARVEL แล้ว ก็ต้องลองดูแบบ SCREEN X ไปเลย และใครที่เป็นคนชอบสะสม bucket เขาก็มี bucket ป๊อปคอร์นเครื่องดื่มแบบมีค้อนโยเนียด้วย โรงภาพยนตร์ที่ Quartier Cineart เนี่ยสวยงามหรูหรามาก และโรงภาพยนตร์แบบ SCREEN X คือโรงที่ 2 เนี่ยจะมีพื้นที่นั่งรอสบายๆสำหรับโรงของเราโดยเฉพาะเลย พอเข้าไปในโรงก็ว้าวมากๆ เขาใช้ระบบ Multi Projection System คือการฉายแบบที่ใช้เครื่องฉายหลาย ๆ ตัว ฉายภาพออกมาพร้อม ๆ กัน เพื่อขยายความสามารถในการฉายภาพให้ใหญ่และกว้างขึ้น โดยจะใช้เครื่องฉายทั้งหมด 9 ตัว ให้ภาพที่กว้างถึง 270 องศา เพื่อให้ได้ภาพต่อเนื่องที่สมจริง เหมือนนั่งอยู่ในเหตุการณ์หนังจริง ๆ เลย และ SCREEN X มีความละเอียดตั้งแต่ 2K ขึ้นไป ซึ่งเป็นความละเอียดที่เหนือยิ่งกว่าระบบ HD ในโรงหนังธรรมดาทั่วไป ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ดูหนัง SCREEN X ครั้งแรกในชีวิตที่ประทับใจเอามาก ๆ เลยครับ และข่าวดีพบกับโรงภาพยนตร์ SCREEN X ที่สาขาพารากอนเร็ว ๆ นี้